เคียวโฮโคกอันยักษ์ครับเอาแล้วนะทุกคน คืออะไรอ่ะโขกด้วยกันนะครับ แก้วของจริงกินไม่ได้นะครับ Hello 안녕하세요 你好 สบายดี สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องขันตินะครับ จะมากินโค้กครับ อ๋อคิดว่าติจะทำแบบเดิมนะสิ ไม่ครับ วันนี้จะมากินทุกอย่างที่เป็นโค้กครับ เปิดขวดเลยเท เอออืม อืมอืมทำไมไม่ออกอ่ะ ไม่ออกใช่ไหม ได้ ว้าว ช็อกโกแลต อืม อ่า อืม ยัมมี่ คน อืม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  อืม เคียวโฮเจลลี่อันจิ๋ว อู้ เคียวโฮโคกอันยักษ์ครับเอาแล้วนะทุกคน โอ้ยแดงมาก Popping Candy รสโค้กครับ นี่วางลงไปในนี้ก่อนเลย อืม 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 ทุกคน ดีสโลบี้เจลลี่ขวดโค้กยักษ์อันใหญ่มากตุ้ง อีอ่ะอ่ะอ่ะ อืม ปีโป้รสโค้กจำได้ไหมเอ่ยอืม อืมโอ้โอ้ อ่า อืม ทุกคนครับนี่ หืม หืม เฮ้ยคืออะไรอ่ะโอ้โห โห สวยมากทุกคน อืม อร่อยมาก ว้าว รสโค้กครับนี่ เปรี้ยว เปรี้ยวแล้วอ่ะ โค้กแช่แข็งครับอุ้ยรั่วรั่วไม่ไม่ไม่ น้ำรั่วหมดแล้ว เจลลี่โค้กเอ๊ะน่ากลัว ไม่ขึ้น หลอดเจลลี่โค้กครับ ไม่ออก เละเลยอ่ะแผ่นไม้โค้กครับ ดูสวยมาก เดี๋ยวเดี๋ยวทำไมซอสมันแรงจังอะ อืม ความหรูที่ดูดีครับเราต้องกินในแก้วแชมเปญทานโค้กด้วยกันนะครับความสะนี่อ้าวล้นล้นล้นทุกคนล้นล้นล้น แก้วของจริงกินไม่ได้นะครับ <laughs> แล้วก็มาแตกแบบนี้ไม่ได้นะครับ ไม่เจ็บเลยครับ <laughs> หูน้ำโค้กหกครับทุกคนเราต้องกินเลยนะ อุ้ย <laughs> มันดุอุ๊หูสลามโค้ก ว้าว หู เฮ้ย อืม อืมอร่อยสลามของจริงกินไม่ได้นะครับวู หมากฝรั่งใส่ใหม่รสโค้ก มันเหมือนผ้าก๊อซไม่ใช่ Popping Candy เป็นหมากฝรั่ง เยลลี่ขวดโค้ก ว้าว ว้าว นี่เป็นขวดโค้กเล็กๆเลย อันนี้เป็นลูกอมครับ ลูกอมรสโค้ก อืม อร่อย one two three go เย้ หนึบหนับเมื่อยปากมาก ตายพอดีหัวใจเต้นแบบนี้ ทุกคน เคยเห็นมาครับ มันเป็นแบบกระปุกแล้วว่า อ๋อ อ๋อ มันอยู่ไหนอะอ้าว ไป อืมอร่อยมาก จุบจุบรสโค้ก อืม ฮะ โอ้ my god คลิปนี้ที่ขอลาไปก่อนแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ อยากให้กินรวมอะไรอีก คอมเมนต์ก็มา แล้วอย่าลืมกดไลค์กดติดตามด้วยนะ นี่เลย <laughs> คลิปนี้สนุกมาก อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันเยอะๆนะคะ บ๊ายบายครับทุกคน <laughs> โรคจิตหรือเปล่าเนี่ย